นั่งตรงนี้แหละ ก็จะเย็นดี สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะทุกคนหาหมองเย็น <laughs> มื้อนี้มีแดด มีแดดฝนบ่มีดอกค่ะแดดจ้าเลยฮ้อน ลมบ่ค่อยหลาย หาหมองเย็นเนาะค่ะเนาะ เมนูยายเพ็ญ ส้มตำขนมจีน ผักเกษตรน้ำกินกับมีแต่อวบๆเลย กำโมเมนกำหน่อยๆซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ที่จริงอยู่ในบ่อปลายายเพ็ญก็มีเลยแต่ว่ามันลึกแต่6 เมตรไหมค่ะทุกคนยายเพ็ญย่านเจ้าของ มือลงน้ำเนาะค่ะ <laughs> ขออนุญาตเลยค่ะเด้อ ขาดบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะเมนูนี่ ขนมจีน ส้มตำ ใส่ปูน้ำเด้ปูนา ถนัดมือ อร่อยอร่อย ก่อนหน้านี้มันก็มาทุกมือฝนนะ ท่วม เข้า หน้าบ้านยายเพ็ญเนี่ยปีนี้นี่จังยายเพ็ญโชว์ให้เบิ่งนั่นล่ะ แนมไปมันก็คือเป็นสีเขียวๆเด้ คือจังมีเข่าแต่ว่าจริงๆเดียวหญ้าก็หลาย มันเปื่อยตายหลายทุกคนเข่ายายเพ็ญ ใส่พริกหลายหน่วยเลย ยายเพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆเลยค่ะ คลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญไปสารคาม พาคุณทีมไป รายงานตัวเนาะค่ะเนาะ ทุกๆ3 เดือนนั่นแหละทีนี้มันตรงกับมือยายเพ็ญกับคุณทีมแต่งงานครบรอบ17 ปี แต่มี FC มาอวยพรให้หลายเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นน้ำเพจ บ่ว่าจะเป็น ทางYouTube เนาะค่ะเนาะ 17 ปี ที่แต่งงานกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็บ่แม่นว่าได้อยู่นำกันทุกมื้อ เพราะว่าเรายังบ่ทันเกษียณเนาะค่ะเนาะ ใส่มือเลย ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ใส่มือนี่ล่ะ คุณจิมเพิ่งเกษียณนี่ปีที่ 4 เนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตแบบวัยเกษียณอีหลี <laughs> แจ้งทุกคนเห็นเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้าน ตัดหญ้าดูแลบ้าน แค่นั้นเอง ถึงเวลาก็ไปซื้อกับข้าว จับจ่ายตลาด กินข้าวนอกบ้านบ้าง แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ อ่ะ ไปเลย ไปหลังบ้านเลย ไปเลยจ้ะ ไปเลย ไปหาพ่อเลย ไปแม่โซดา บ่ต้องมาหยุด ไปเลยพุ้น โกโก้ไปแล้ว ยืนแอคท่าอยู่นั่น ไป เวลาคนมา บอกว่าเข้าบ้าน ง่ายมาก เล่นลิดเลยเลยค่ะทุกคน บอกว่าโกโก้โซดาเข้าบ้านเขาจะเล่นเลย ง่าย เพราะว่าเขาฝึกมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ใหม่ๆเลย ตั้งแต่เอามาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ บ่คือหมา สุดก่อนกับทุกคนค่ะสุดนั้นเขาจะออกข้างนอกนั่นแหละ ก็ไปติดโรคมามันก็ตายเนาะค่ะเนาะสุดนี้เขาก็เลยระวังเขาก็เลยเลี้ยงเฉพาะในบ้าน บ่ให้ออกนอกบ้าน เป็นเอาเด้ นะบดอีกละ สงสัยฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ มื้อวานก็บ่มีฝน หรือว่ามันก็สิหมดฝนแล้วเนาะเพราะว่าเดือนหน้านี่ก็สิเป็นเดือนตุลา แล้วก็สิเข้าว่า หน้าหนาว ก็สิลมเด้เดือนหน้านี่ น้ำก็สิ เริ่มแห้งเนาะค่ะเนาะ พูดถึงเรื่อง แต่งงาน มา17ปี ถือว่า อยู่กันได้โดนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยัง มันต่างภาษาค่ะทุกคนต่างชาติต่างภาษา การเป็นอยู่การกินอยู่ ก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ อืม อย่าลวงเด้อ กำลังแซ่บๆเลย กินกุ้งก็มีเด้ แต่ว่ายายเพ็ญบ่คิดอยากเนาะค่ะ กุ้งก็มี ปูก็มี ปูทะเลนะ ยายเพ็ญบ่ได้กินขนมจีนน้ำยา คิดว่าประมาณ3อาทิตย์ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ โดนเด้เนี่ย3อาทิตย์นี่คือโดนแห้งเลยเนี่ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวยายเพ็ญกินบ่อยแล้วเทียบกับทุกอาทิตย์เลย อร่อยจริงๆอุ้ยทุกคน มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ ยายเพ็ญว่าใส่พริก บ่หลายปานใดคิดว่าสิบ่เผ็ดบ่แม่นเด้มันเป็นพริกสดเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บอยู่เนี่ย ใต้ต้นมะฮุ่ง เผ็ดเลย คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ